สวัสดีค่ะ ซิสเตอร์ มาริอา ธิติภรณ์ วงษ์มีแก้ว สมาชิกคณะภคินีรักกางเขนแห่งท่าแร่ ปฏิญาณตนได้ สิบเก้า ปี ปัจจุบันทำงานที่สักการสถาน พระมารดาแห่งมรณะสักขี ในโอกาสฉลองครบ หนึ่งร้อย ปีของคณะ
ซิสเตอร์ภูมิใจและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่คณะรักกางเขนแห่งท่าแร่ของเรา ได้มีโอกาสฉลองครบ หนึ่งร้อย ปี เป็น หนึ่งร้อย ปีแห่งพระพรที่พระประทานให้ ซิสเตอร์เองดีใจที่ตัวเองก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของสมาชิก ในการทำงานของพระ ไม่ว่าจะอยู่ในวัดในโรงเรียน หรือในทุกๆที่ ก็สามารถนำพระพรของพระไปสู่ทุกคนที่เราพบเจอได้ ขอขอบคุณสมาชิกรุ่นบุกเบิก ที่มีความภาคเพียรอดทน ทำให้เรามีวันนี้ได้ และเป็นตัวอย่างที่ดีๆให้กับรุ่นน้อง ได้สืบสานต่องานของพระต่อไป เพื่อให้ทุกคนได้มารู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอพระเจ้าได้โปรดอวยพรพี่น้องทุกๆท่าน